ตัวปัญหาหลักของ CZ457 Training กระบอกนี้นะครับ คือสปริงไกครับผม ถามว่าทำไมต้องเป็นสปริงไกนะครับ เนื่องจากว่า บางล็อตนะครับของ CZ457 Training นะครับ สปริงไกของเขาแข็งมากๆครับ ไม่ว่าผมจะปรับสกรู ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผม ย้ำนะครับว่าทั้ง 3 ตัว คือข้างในตัวปืน 2 ข้างนอก 1 ตรงที่ใต้กล่องไกนะครับ คือ น้ำหนักเขาเนี่ย มาจากโรงงานแล้วเนี่ย 2.8 นะครับ ผมปรับแล้วเหลือแค่ 2.5 ปอนด์นะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวสปริงใหม่นะครับ เลือกสปริงที่เล็กกว่าเดิม เอาให้เห็นชัดๆนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ย ความ นิ่มนะครับผม เบาไกเบาเบาลงเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมไปหาลูกดัมมี่มาใส่ก่อนนะครับ เพื่อมาที่จะมาเช็คน้ำหนัก ไกให้ท่านได้รับชมนะครับ ก็ ต้องขอบอกว่า แรกทีเนี่ยผมดูในคลิปหลายๆท่านนะครับแนะนำให้ปรับแต่ง ตั้งน็อตสกรูอะไรใหม่อย่างเงี้ย ทำยังไงก็ไม่ได้นะครับทำยังไงก็ไม่ได้จริงๆ สุดท้ายแล้วปัญหาหลัก จริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นสปริงไกตอนนี้หาลูกดัมมี่เจอแล้วนะครับปึ๊บ ใส่ให้ท่านได้ เห็นกันชัดๆนะครับ หลังจากแกะเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ให้ท่านเห็นก่อนนะว่ามันหนัก 2.5 ตอนแรกนะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอาออกมาให้เห็นแล้วเนี่ย ครั้งนี้ก็วัดมาให้เห็นชัดๆเลย คือจะปรับ ครั้งแรกนะครับผมเอาปลายไกนะครับ ปลายไกอยู่ที่ 1 ปอนด์นะครับ ตรงปลายๆจะทำให้ เราได้เหนี่ยวไกได้เบาขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเหนี่ยวไกเนี่ยเราจะเหนี่ยวตรงแถวๆกลางๆของ ไกนะครับผมซึ่งถ้าขยับนิ้วขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับคนที่เขาเหนี่ยวไกตามปกตินะครับ น้ำหนักไกก็อยู่ที่ 1 ปอนด์นิดๆนะครับ ขึ้นมาอีกเดิมจากเดิมนิดเดียวเอง เนี่ยแหละครับผมเห็นกันชัดๆนะครับ ว่าการเปลี่ยนสปริงไกเนี่ย ทำให้ไกได้ มีความรู้สึกเบาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ถอดนะครับผมถอด น็อตใต้กล่องไกให้ท่านได้รับชมนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่เคยถอดนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมทราบว่า น่าจะเป็นกันนะครับเป็นกันหลายคนมากเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่แกะกันง่ายมากๆนะครับตั้งก็ตั้งง่ายๆนะครับ แต่สำหรับสาเหตุที่ผมทำไมไม่ขยับน็อต ปรับแต่งให้ท่านได้เห็นครับว่าน็อตตรงนี้ขยับแล้วเป็นไงยังไงนะครับ ก็เนื่องจากว่าปืนกระบอกนี้นะครับผมได้ตั้งไกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จึงไม่อยากจะทำการ ถอดน็อตอะไรอีกนะครับผม ถ้าถอดแบบนี้พอให้ท่านพอเห็นเนี่ยพอได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมมาปรับน็อตอะไรให้ท่านได้รับชมเนี่ยอีกครั้งเนี่ยคงต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าปืนกระบอกนี้ผมแต่งไกอะไรมาให้เข้ากับนิ้วผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับผมแกะน็อต2ตัวแค่นี้เองครับ ทีนี้ ยกขึ้นมาดูนะครับผมครับจะเห็นว่าตัวปรับไกเนี่ยมีอยู่2จุดด้วยกันคือ น็อตตัวบนนะครับผมใช้กับ น็อตแปดเหลี่ยมนะครับ ยึดกันไว้ กล้องมันอาจจะเบลอๆนะครับผมพยายามมาให้เห็นกันชัดๆนะครับ ตัวนี้ครับผม1ตัวกับตัวล็อกนะครับกุญแจแปดเหลี่ยมแล้วตัวนี้อีก1ตัวนะครับ ก็เป็นการปรับน้ำหนักไกให้ เบา คือมันคล้ายๆว่า ดันสปริงอะครับผมดันสปริงข้างในให้เบาขึ้นส่วนน็อตตรงไกตรงเนี้ย จะเป็นอะไรที่ไว้สำหรับลากไกนะครับลากไกสั้นลากไกยาวนะครับผมพยายาม ปรับแต่งนะครับตอนแรกๆเนี่ยคือปรับแต่งตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ขันน็อตไปให้สุดปุ๊บไกก็จะตึงแล้วก็ลั่นเพี้ยเองนะครับแล้วก็ค่อยๆคลายออกมานะครับผม สำหรับสปริงอยู่ด้านในแล้วก็แกะสลักตัวนี้ออกนะครับแกะสลักของไกออกเพื่อเปลี่ยนสปริง ผมอาจจะพูดจะไม่ตรงภาพเท่าไหร่นะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นการพูดรัวๆเร็วๆนะครับเนี่ยครับผมสลักตัวนี้ครับ ต่อไปปุ๊บเนี่ยก็จะเพื่อที่จะเอาสปริงข้างในออกมาเปลี่ยน นะครับ ครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่สามารถ ปรับน็อตอะไรให้ท่านได้เห็นอีกนะครับเพราะว่าผมตั้งไว้แล้วนะครับเข้ามือผมที่สุดแล้วนะครับ ถ้าผมไปปรับแต่งอะไรของผมอีกเนี่ยคือเกรงว่าผมจะยิงไม่เข้ามือนะครับผม ต้องขอย้ำไว้ว่าปืนกระบอกนี้มันสลับแข่งเข้ามือผมแล้วจริงๆนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับหวังว่า คงแบบจะมีประโยชน์สำหรับให้ท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม เพราะว่าใช้จากประสบการณ์ของผมจริงๆนะครับในการปรับแต่งไกนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ